สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ วันนี้ก็มาถ่าย น้องเดือนแรมครับ น้องเดือนแรมแฟมิลี่ครับ น้องคลอดลูกครับ ชื่อว่าน้อง ดาวเรืองครับ ลูกเขาชื่อว่าน้องดาวเรืองครับ นี่น้องเดือนแรมครับ มีน้องครับ น้องดาวเรือง คลอด พรรษาครับ คลอดไปเมื่อเข้าพรรษาเนี่ยครับ คลอดได้สองสามวันแล้วครับ แข็งแรงมากครับ น้องแข็งแรงมาก วันนี้ก็มากับควานเล็กครับ มากับ สารวัตรครับ วันนี้มากับควานเล็ก นี่ครับ แม่ของเขาก็เพิ่งอายุเก้าปีหนึ่งเองนะครับ แต่ว่าแข็งแรงมากครับ ออกลูกมาก็แข็งแรงมากครับ นี่ครับ น้องก็แข็งแรงครับ สุขภาพแข็งแรงครับ วันนี้ก็ ควานเล็กก็ได้มา ได้มาเยี่ยมครับ ก็เลยได้มากับควานเล็กครับวันนี้ นี่ครับ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินครับ น้องดาวเรืองครับ น้องดาวเรือง น้องตัวเล็กครับ นี่ครับ แม่ของเขาก็อายุได้เก้าปีครับ แม่เดือนแรมครับ น้องเดือนแรมครับ นี่ อยู่ที่ตอนนี้มาอยู่ที่สวนระยองครับ มาอยู่ระยองครับ มาเยี่ยมน้องอยู่ที่ระยองครับ ชื่อสวนชื่อว่า Coffee Mountain Zoo ครับ สวนชื่อว่า Coffee Mountain Zoo นี่ครับ สวน อยู่ระยองครับ อยู่สวนอยู่ระยองครับ นี่ครับ ชื่อสวนชื่อสวนคอปเทน Coffee Mountain Zoo นี่ครับ น้องก็แข็งแรงมากครับ นี่ น้องก็แข็งแรงมากครับ เพิ่งออกมาได้สองสามวันครับนี่ นี่ครับ แม่เขาก็ได้เก้าอายุเก้าปีครับ ทับ ทับ ทับตอนหกปีครับ แม่เขาทับตอนหกปีครับ พ่อของน้องดาวเรืองนี่ก็ชื่อว่า สีดอโดโดครับ เป็นช้างสีดอ ตอนนี้กลับสุรินทร์ไปแล้วครับ ตอนนี้กลับสุรินทร์ไปแล้ว น้องกินนมดีมากครับ น้องแข็งแรงมากครับ ตัวใหญ่ครับ น้องตัวใหญ่สิบหกเล็บครับ ตัวใหญ่มาก แข็งแรงมากครับนี่ แม่เขาก็ กินหญ้าดีครับ กินหญ้าดีมาก กินต้นสับปะรดดีมาก นี่ครับ นี่ น้องตัวเล็กครับ มากวนแม่แล้ว น้องตัวเล็ก นี่ น้องตัวเล็กก็มากวนแม่แล้ว น้องตัวเล็ก พังเดือนแรมกับน้องดาวเรือง นี่ครับ วันนี้เรามาหาน้องที่สวน Coffee Mountain ครับ นี่น้องก็กินอันนี้ดีมากครับ น้องก็จะช่วงตอนช่วงนี้ก็จะห่วงลูกนะครับนู่นครับ ไปนอนแล้วครับ น้องก็จะไปแอบนอนครับ เพราะว่าแม่เขาก็จะชอบมากวนครับ ชอบมาปลุก แม่เขาก็จะเป็นสายโยกครับ เป็นสายโยกเหมือนพังรุ่งทรัพย์เลยครับ พังรุ่งทรัพย์ก็เป็นสายโยกครับ พังรุ่งทรัพย์ก็สายโยกเหมือนกันครับ พังเดือนแรมก็สายโยกครับ พังรุ่งทรัพย์นี่เตี้ยครับ แต่ว่า จะสูงกว่าพังเดือนแรมสักหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณยายเตี้ยก็จะประมาณนี้แหละครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ความสูงก็จะประมาณนี้เลยครับ พัง คุณยายเตี้ยหรือว่าคุณยายฮิปโปนะครับ น้องก็กำลังกิน <laughs> กินนมผิดที่ครับ ไปกินอยู่ตรงตูดครับ น้องเดือนแรมครับ นี่ก็จะเป็นสวนนะครับ มี ควายครับ มีควายด้วย สวน Coffee Mountain ครับ จะเป็น จะเป็นคาเฟ่ครับ เป็นคาเฟ่ นี่ครับ น้องเดือนแรมสวยมากครับ เป็นช้างที่สวยครับ พ่อของเขาก็สวยครับ พ่อของน้องดาวเรืองเป็นช้างสีดอครับ พางไอ้สีดอโดโด้ครับ นี่ น้องก็จะไปหานอนนะครับ ไปนอน หนีแม่นอนนะครับ วันนี้มากับควานเล็กเลยครับ น้องเขาก็ร้องนะครับ แม่เขาก็ นี่ สายโยกครับ สายโยก แม่เดือนแรมสายโยกครับวันนี้ น้องเพิ่งออกได้สองสามวันครับ วันนี้ก็มารับขวัญครับ มารับขวัญน้อง แข็งแรงมากครับ ออกมาได้สองสามวันแข็งแรงมากครับ กินนมดีมากครับ กินนมตลอดเลยครับ นี่ น้องก็ แม่เขาก็กินต้นสับปะรดดีมากครับ กินหญ้าดีมาก น้องก็กินนมดีครับ เล็บเขาเหมือนพ่อเลยครับ เล็บเหมือนพ่อเลย พ่อเขามีสิบหกเล็บครับ ลูกก็มีสิบหกเล็บเหมือนกันครับ นี่ นี่ครับ น้องเดือนแรมครับ เพิ่งอายุได้เก้าปีเองนะครับนี่ น้องเดือนแรม มีลูก มี มีลูกไวมากเลยครับ เพราะว่าทับตั้งแต่อายุหกปีครับ ช้างนี่หกปีก็เริ่มทับได้แล้วนะครับ เพราะว่า ช้างเขาไม่เหมือนคนครับ หกปีนี่ก็เริ่มทับได้แล้ว อันนี้มากับควานเล็กครับ มาที่สวน Coffee Mountain ครับ Coffee Mountain Zoo เป็นสวนสัตว์ครับ มียีราฟ มีสิงโต มี อ่า ควาย มีเยอะครับ นกยุงก็มี มีเยอะครับ อธิบายไม่ถูก นี่ครับ น้องก็แม่ช่วงนี้แม่เขาก็จะไม่ค่อยนอนครับ ยังไม่กล้านอน เพราะว่าเขายังห่วงลูกอยู่ครับ ยังไม่ค่อยกล้านอนเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพังรุ่งทรัพย์ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ